สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ วันนี้คอลัมน์วิสามัญบันเทิงนะครับซึ่งเป็นคอลัมน์ที่เขียนโดยสันสตอร์แมนแล้วก็ตีพิมพ์ลงในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์นะครับฉบับประจำวันที่สามสิบเดือนมกราคมปี พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ วันนี้ให้หัวข้อไว้ว่าประจบสอพลอเด็กแล้วตามด้วยเครื่องหมายคำถาม เริ่มต้นอย่างนี้นะครับเอาแล้วไงเอาแล้วไง ในขณะที่คุณณัฐวุฒิใสยเกื้อเนี่ยบอกว่าจะไม่ตอบโต้หรือว่าเปิดประเด็นสวนกันไปมาอย่างแน่นอน แต่ดูเหมือนว่าคุณอดิศรเพียงเกษสมาชิกพรรคเพื่อไทยเนี่ย ไม่สนใจนะครับ และก็ไม่ได้ครั่นคร้ามใดๆกับคำขู่ของคุณตู่จตุพรพรหมพันธ์เลย จตุพรบอกว่าอย่างนี้ครับ บอกว่าวันนี้ใครวางแผนที่จะมาตอบโต้ผมเนี่ยให้ลองนึกกันช้าๆนะครับ ว่ามีตรงไหนที่ไม่เป็นความจริงบ้าง ขณะเดียวกันเนี่ยผมก็ต้องขอสงวนสิทธิ์แหละครับในการที่จะตอบโต้ทุกกรณีแล้วก็จะหนักมากกว่านี้อีกนะครับ ขณะที่อดิศรเนี่ยวันก่อนหน้านั้นก็ได้แสดงความกล้าหาญครับออกมาตอบโต้คุณตู่เข้าให้แล้ว ด้วยสำนวนที่บอกว่าไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรกับฐานเสียงของพรรคเพื่อไทยนะครับ โดยเฉพาะฐานเสียงที่เป็นคนเสื้อแดงเนี่ยนะครับนายจตุพรเนี่ย พูดไม่ได้เกิดผลกระทบอะไร นายกทักษิณไม่ได้เป็นอย่างที่นายจตุพรพูดถ้าหากว่าเปรียบเทียบก็เหมือนกับสุนัขไปฉี่รดภูเขาทองนั่นแหละครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วครับไม่ได้กระทบกระเทือนอะไรไม่ได้รู้สึกอะไรเพียงแต่จะเหม็นฉี่บ้างก็เท่านั้นเอง เรื่องนี้เนี่ยชี้ให้เห็นว่านิ้วไหนที่มันเน่าก็ควรจะต้องตัดทิ้งไปก็เท่านั้นแหละครับ นี่แหละครับเป็นคำพูดของอดิศรก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคุณอดิศรเนี่ยกำลังจะบอกว่าตู่จตุพรเนี่ยเป็นนิ้วเน่าที่นายทักษิณตัดทิ้งไปนานแล้ว หรือกำลังจะบอกว่านายเหนือหัวควรจะตัดนิ้วที่เน่านี้ทิ้งไปเสียด้วย แต่เอาละครับ ไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่เนี่ยสรุปได้ว่าในสายตาคุณอดิศรเนี่ยมองคุณตู่จตุพรเกลอเก่าสหายรักนี่เป็นแค่นิ้วเน่า ของนายทักษิณเท่านั้นเอง ซ้ำยังเป็นสุนัขที่แค่ฉี่รดภูเขาทองแค่นั้นแหละครับ ก็ยังดีนะครับที่คุณอดิศรเนี่ยให้เป็นแค่นิ้วเน่านะครับยังไม่ถึงกับเทียบว่าเป็นหมาหัวเน่า แต่ถึงจะแค่นิ้วคุณจตุพรก็ไม่ปล่อยให้ใครเนี่ยเอาเป็นเยี่ยงอย่างได้ จตุพรบอกว่าอย่างนี้บอกว่าอายุปูนนี้แล้วนะครับเจ็ดสิบปีเนี่ยยังประจบสอพลอควรจะอับอายขายขี้หน้าหรือไม่ล่ะครับ คุณเอาอะไรมาสั่งสอนผม ถ้าคุณมีศักดิ์ศรีพอจะหนีไปลาวจะหนีไปกัมพูชาหรือครับ เป็นพวกขี้ขลาดตาขาวเนี่ยไปร้องเพลงเดือนเพ็ญทิ้งหมู่มิตรให้เดือดร้อนในประเทศ อืม นี่แค่เบาๆนะครับ เบาๆแค่นั้นเอง อ้อ แต่ที่คุณอดิศรพูดหาเสียงบนเวทีที่บอกว่าไม่มีนายกคนไหนที่คนเกลียดเท่าประยุทธ์จันทร์โอชา ประเทศหยุดอยู่เมื่อมีรัฐประหารนะไอ้ประโยคนี้เนี่ย คุณอดิศรไปมุดรูอยู่ที่ไหนครับ หรือว่าเข้าใจอะไรผิดไปหรือเปล่า คิดว่าฝูงชนกปปสกับมวลมหาประชาชนนับล้านคนที่เขาออกมาเดินทั่วกรุงเทพ ต่างจังหวัดในครั้งกระนู้นเนี่ยเขารักและศรัทธาในตัวนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรอย่างนั้นแหละครับ คนเขาเกลียดทั้งอดีตนายกทักษิณและก็อดีตนายกยิ่งลักษณ์นะครับ รู้ใส่กะโหลกเอาไว้ด้วย และถึงวันนี้เนี่ยความเกลียดมันก็ยังไม่ได้จางหายไปจากใจของคนที่เขารักแผ่นดิน และเขาก็รักสถาบันนะครับ แต่ถ้าพูดกันอย่างตรงไปตรงมาเนี่ยมันก็เป็นความจริงนะครับ ที่คุณอดิศรกล่าวเอาไว้ว่าไม่มีนายกคนไหนที่คนเกลียดเท่ากับประยุทธ์จันทร์โอชา ก็เพราะเป็นที่ประจักษ์มาแล้วไงครับ ทั้งทักษิณทั้งยิ่งลักษณ์คนเกลียดมากกว่าประยุทธ์หลายเท่านักนะครับ ประเทศหยุดเมื่อมีการรัฐประหารหรือประเทศชิบหาย เมื่อมีการลักหลับออกกฎหมายนิรโทษกรรมสุดซอยพ่วงกับโกงข้าวกันแน่แหละครับ ขยี้ตาและดูให้ชัดๆนะครับ ตั้งแต่ยุครัฐบาลคสช.มาถึงรัฐบาลประชาธิปไตยเนี่ย พลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีแล้วประเทศมันหยุดชะงัก หรือว่าประเทศกำลังพัฒนาเจริญเติบโตไปข้างหน้าแบบก้าวไปไม่หยุดหย่อนกันแน่ แต่ถ้าเกิดว่าตาพร่ามัวจนมองชั่วมองดีไม่เห็นแล้วเนี่ยนะครับ ก็น่าเวทนาครับ เห็นจะต้องปล่อยเลยตามใจคุณอดิศรจะมองก็แล้วกันนะครับ คนจะมาเป็นนายกรัฐมนตรีได้เนี่ยคืออุ๊งอิ๊ง นอกจากได้นายกและยังแถมลูกในท้องด้วย ไอ้ประโยคนี้ที่อดิศรพูดเนี่ยผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ เพราะผมก็เห็นจริงตามที่คุณจตุพรบอกนะครับว่าอายุเจ็ดสิบแล้วเนี่ยยังจะประจบสอพลอเด็กอยู่เลย